นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปอธิบายเรื่องการแตกตัวของกรดแก่และเบสแก่นะ อ่ะก่อนอื่นเรามาดูด้วยกันอ่ะมาดูกันกรดแก่เบสแก่จะเป็นสารละลาย อิเล็กโทรไลต์แก่ ดังนั้นจะแตกตัวได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือมีเท่าไหร่แตกตัวหมดเลยนะคะ อันดับแรกเราต้องรู้ก่อนว่ากรดแก่มีกี่ตัว กรดแก่จะมีทั้งหมดด้วยกันเจ็ดตัวตามนี้นะคะ โดย สามตัวแรกนี้อ่าเราเรียกว่ากรดไฮโดร คำว่ากรดไฮโดรก็คือกรดที่มีไฮโดรเจนเป็นองค์ประกอบ แล้วก็รวมกับธาตุหมู่เจ็ด ส่วนตัวที่สองอ่ะกลุ่มที่สองเราเรียกว่ากรดออกซี กรดออกซี คำว่ากรดออกซีก็คือประกอบด้วยไฮโดรเจน ออกซิเจน แล้วก็ธาตุ หมู่อื่นนะคะ ธาตุหมู่อื่น มีออกซิเจนเป็นองค์ประกอบ อ่าทีนี้เรามาดูเมื่อเรารู้กรดแก่ ส่วนเบสแก่ก็คือได้แก่หมู่ หนึ่ง เอ แล้วก็หมู่ สอง เอ แล้วก็ต่อท้ายด้วย โอ เอช หรือไฮดรอกไซด์ไอออนนะคะ ถือว่าเป็น เบสแก่ ทีนี้เรามาดูการคำนวณหาความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนหรือโปรตอนและไฮดรอกไซด์ไอออน เราสามารถคำนวณได้มีสามขั้นตอนก็คือขั้นตอนที่หนึ่งให้เราเขียนสมการการแตกตัวแล้วก็ดุลสมการ ขั้นตอนที่สองคำนวณหาความเข้มข้นของสารให้อยู่ในหน่วยโมลาร์หรือโมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรนั่นเองนะคะ ต่อมาขั้นตอนสุดท้ายก็คือคำนวณหาปริมาณของโปรตอนหรือไฮโดรเนียมไอออนและไฮดรอกไซด์ไอออนโดยการเทียบจากโมลของกรดหรือเบสตามที่โจทย์ให้มาอ่ะเรามาดูตัวอย่าง ข้อที่หนึ่ง การแตกตัวของ ข้อที่หนึ่งกรดไนตริกอันนี้เป็นกรดแก่นะคะกรดไนตริกเข้มข้นสองโมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรจะแตกตัวให้ไฮโดรเนียมไอออนและไนเตรตไอออนชนิดละเท่าใดอันดับแรกสิ่งที่เราต้องทำก็คือเขียนสมการการแตกตัว H N O สาม สมการการแตกตัวบวกน้ำ จะแตกตัวได้เป็น ไฮโดรเนียมไอออน แล้วก็ไนเตรตไอออน ทีนี้เราก็มาดูอัตราส่วนอัตราส่วนโมลนะคะอันนี้เขาต้องการรู้ว่าไฮโดรเนียมไอออน ไฮโดรเนียมไอออนและไนเตรตไอออนมีเท่าไหร่แล้วก็มาเทียบกับกรด ความเข้มข้นของกรดไนตริก ต่อความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออน ต่อความเข้มข้นของไนเตรตไอออน ให้นักเรียนดูสัมประสิทธิ์จำนวนโมลก็คือตัวเลขด้านหน้า อ่านี้สัมประสิทธิ์จำนวนโมล เมื่อเราดุลสมการแล้วอันนี้ดุลสมการเรียบร้อยแล้วนะคะสัมประสิทธิ์จำนวนโมลมีค่าเป็นหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งทั้งหมดดังนั้นอัตราส่วนโมลของกรดไนตริกต่อไฮโดรเนียมไอออน ต่อไนเตรตไอออนจึงมีค่าเป็นหนึ่งต่อหนึ่งแล้วก็ต่อหนึ่ง เมื่อ กรดไนตริกเข้มข้น สอง โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตร ดังนั้นไฮโดรเนียมไอออนก็จะเข้มข้น สอง โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรเหมือนกัน แล้วก็ไนเตรตไอออนก็จะเป็น สอง โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรนะคะ ดังนั้นเราก็จะได้คำตอบ ข้อนี้ง่ายเพราะว่าเขาให้ความเข้มข้นของกรดมาเรียบร้อยนะคะ เราไม่ต้องหา ข้อนี้คำตอบก็คือไฮโดรเนียมไอออนมีค่าเท่ากับ สอง โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตร อ่าแล้วก็ความเข้มข้นของไนเตรตไอออน ก็มีค่าเท่ากับ สอง โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรเท่ากันนะคะ ต่อมาข้อที่สอง
อ่าทีนี้มาดูทีนี้มาดูภาพ
แบเรียมไฮดรอกไซด์เข้มข้น ศูนย์จุดสาม โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรจะแตกตัวให้แบเรียมอะไร
อ่าเห็นข้อความกอไก่มุมขวามือไหม
คุณลืมเลขสองอ่าแบเรียมไอออนและไฮดรอกไซด์ไอออนชนิดละเท่าใด
อ่านั่นแหละเอาตัวอักษรนั้นน่ะเอามาใส่
อันดับแรกให้เราเขียนสมการการแตกตัว แบเรียมไฮดรอกไซ
อ่าทีนี้ดูข้อความข้างล่างต่อไปดูข้อความข้างล่าง
ด์ จะแตกตัวให้แบเรียมไอออน บวก
เอาโทรศัพท์ไปชี้หน้าหนังสือด้วยลูก
บวก ไฮดรอกไซด์ ไฮดรอกไซด์ไอออน
เห็นข้อความข้างล่างไหมอ่าข้อแรกอ่านว่าอะไร
เราดูอัตราส่วน อันนี้ แบเรียมไอออนจะต้องใช้ไฮดรอกไซด์ไอออนสองโมลนะคะสองโมลดังนั้นเมื่อแตกตัวก็จะได้
ข้อแรกอ่านว่า
ไฮดรอกไซด์ไอออนสองโมล
รูปมันที่อยู่ตรงไหนล่ะ
แล้วก็มาเขียน ดุลสมการอันนี้ดุลเรียบร้อยเขียนอัตราส่วนความเข้มข้น
ไหนเอาเอา วาวาน้ำมาอีกรูปอ่ะ
แบเรียมไฮดรอกไซด์ ต่อ
อันนั้นมันทำไม
แบเรียมไอออน
มันแปลงแกแล้วนั่นนะมันมีอันอื่นอีกไหมดูสิ
ต่อ ไฮดรอกไซด์ไอออน
ไหนถอยออกมาอีก
อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งต่อ
ถอยออกมาอีก
สองนะคะเพราะว่าไฮดรอกไซด์ไอออน
อ่าโอเคอ่ะ ตัวอะไรน่ะ
มีสองโมล
ตัวอักษรตัวอะไร
ดังนั้นถ้าแบเรียมไฮดรอกไซด์ เข้มข้นศูนย์จุดสาม
อ่าใส่งองูเข้าไปด้านหน้า เพิ่มจุดมา
โมลาร์ แบเรียมไอออนก็จะเข้มข้น ศูนย์จุดสาม โมลาร์เท่ากัน เพราะว่าเป็นหนึ่งต่อหนึ่ง
แกเอาแกตรงไหน
แต่ไฮดรอกไซด์ไอออนเป็นสอง ดังนั้นสองเท่าของ ศูนย์จุดสาม ก็จะกลายเป็น ศูนย์จุดหก
อ่าเขียนกอไก่ลงไป
โมลาร์นะคะ อันนี้ก็ได้คำตอบ ความเข้มข้นของ แบเรียมไอออนมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสาม โมล ต่อลูกบาศก์เดซิเมตร ความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหก โมล ต่อลูกบาศก์เดซิเมตร นี้เรียบร้อย ในกรณีนี้เราจะง่ายเพราะว่าเขาให้ความเข้มข้นมานะคะ เขาให้ความเข้มข้นของกรดแล้วก็ให้ความเข้มข้นของเบสมา แต่ถ้าหากเขาไม่ให้ความเข้มข้นมา เราจะมีสูตรในการหาความเข้มข้นได้
ตัวอะไรที่มี
โดยใช้สูตรนี้นะคะ สูตรที่ครูให้ทั้งหมด การหาความเข้มข้นก็คือหาตัว C อ่า ตัว C อันนี้ความเข้มข้นในหน่วยโมลาร์นะคะ สูตรถ้าหากเขาให้โมลมา อ่า ให้โมลมาเฉยๆ เราก็ต้อง เปลี่ยนจากโมลให้เป็นโมลาร์โดยใช้สูตรโมลเท่ากับ ซี วี ส่วนพันในกรณีที่ V มีหน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร หรือใช้หน่วยโมลเท่ากับ ซี วี ในกรณีที่ V มีหน่วยเป็นลูกบาศก์เดซิเมตรอ่า อันนี้คือสูตรในการหาโมล เปลี่ยนจากกรัมเป็นโมล โดยใช้โมลเท่ากับ G ส่วน M G ก็คือมวลเป็นกรัม M ก็คือมวลโมเลกุลนะคะ หรือใช้สูตรโมลเท่ากับ N ส่วนเลขอาโวกาโด N ก็คือจำนวนอนุภาค ส่วน หกจุดศูนย์สอง อันนี้เป็นค่าคงที่ที่เขาให้มานะคะ หรือหาโมลจากสูตร V ส่วน ยี่สิบสองจุดสี่ เมื่อ V คือปริมาตรนะคะ ปริมาตรมีหน่วยเป็นลูกบาศก์เดซิเมตรนะคะ ข้อนี้ แล้วก็หาเมื่อเราได้โมลเราก็มาหาความเข้มข้นจากสูตร ซี วี ส่วนพันหรือ ซี วี เฉยๆนะคะ มาดูแบบฝึกหัดข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่ง สารละลายแบเรียมไฮดรอกไซด์เข้มข้น ศูนย์จุดหนึ่ง โมลต่อลิตร ปริมาตร หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เซน จะมีไฮดรอกไซด์ไอออนกี่โมลอ่ะข้อนี้เขาถามมีคำมีคำถามอยู่สองคำถามนะคะ ให้เราดูคำถามแรกก่อนแบ่งครึ่ง คำถามที่หนึ่งเขาต้องการทราบว่า ในสารละลายแบเรียมไฮดรอกไซด์เข้มข้นเท่านี้จะมีไฮดรอกไซด์ไอออนอยู่กี่โมล อันดับแรกให้เราเขียนสมการการแตกตัวก่อนแบเรียมไฮดรอกไซด์ แตกตัวได้แบเรียมไอออนบวกกับไฮดรอกไซด์ไอออน สองโมล เพราะว่า ตรงนี้แบเรียมไฮดรอกไซด์ใช้ไฮดรอกไซด์สองโมล ดังนั้นเวลาแตกตัวก็จะแตกตัวได้สองโมลนะคะ อัตราส่วนของ แบเรียมไฮดรอกไซด์ ต่อ ความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออน ก็มีค่าเป็นหนึ่งต่อสอง ถ้าแบเรียมไฮดรอกไซด์เข้มข้น ศูนย์จุดหนึ่ง โมลาร์ดังนั้นความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนก็จะกลายเป็นสองเท่าก็คือ ศูนย์จุดสอง โมลาร์ เมื่อเราได้ความเข้มข้นแล้วให้เราเปลี่ยนจากความเข้มข้นอันนี้ให้กลายเป็นโมลโดยใช้สูตรโมลเท่ากับ ซี วี ส่วนพัน นะ โมลคือสิ่งที่เราต้องการหา C คือความเข้มข้นนะให้เราใช้ของไฮดรอกไซด์ไอออนนะคะ ศูนย์จุดสอง คูณด้วย หนึ่งร้อย หารด้วย หนึ่งพัน ตัดตัดตรงนี้ก็เหลือ สิบ ดังนั้นโมลมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สอง โมล ข้อนี้ก็จะได้ จำนวนโมลของไฮดรอกไซด์ไอออน มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สอง โมล อันนี้คือคำตอบแรก ต่อมา คำตอบที่สองเขาบอกว่าถ้าเติมน้ำให้มีปริมาตรเป็น สี่ร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร จงหาความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนในหน่วยโมลาร์ เราก็ใช้สูตร ซี หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ ซี สอง วี สอง อันนี้คือสูตรในกรณีเติมน้ำนะคะ ซี หนึ่ง ก็คือความเข้มข้นแรก วี หนึ่ง อ่า อันนี้ความเข้มข้นนี้ ซี หนึ่ง วี หนึ่ง อันนี้เป็น วี สอง ส่วน ซี สอง ไม่รู้นะคะ ซี หนึ่ง ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง วี หนึ่ง หนึ่งร้อย ซี สอง ไม่รู้ ปริมาตรสุดท้ายก็คือ สี่ร้อย ได้ ซี สอง มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง คูณ หนึ่งร้อย หารด้วย สี่ร้อย ตัด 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 เขาลืมไป ซี หนึ่ง อันนี้ ซี หนึ่ง เป็นความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ ดังนั้นตรงนี้ต้องกลายเป็น ศูนย์จุดสอง นะคะ ศูนย์จุดสอง ตรงนี้ ศูนย์จุดสอง นั้นคำตอบก็จะได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตร ดังนั้น ความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนจึงมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตร ข้อที่สอง ข้อที่สอง สารละลายปริมาตร สารละลายปริมาตร ห้าร้อย ลูกบาศก์เซน มีโซเดียมไฮดรอกไซด์ละลายอยู่ หนึ่ง โมล จงหาความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ในสารละลาย อ่ะ โจทย์ข้อนี้ โจทย์ข้อนี้เขาให้ความ ความเข้มข้นมาไหม อ่ะ ไม่ให้มา เขาให้หาความเข้มข้น เขาให้โมล อ่ะ ให้โมลมา ให้ปริมาตร ปริมาตรก็คือ V หาความเข้มข้นก็คือ C อ่ะ มีอยู่สูตรหนึ่งก็คือ โมล
อ่ามีไหมไหนดูซิ
เท่ากับ ซี วี
ดูหน่อย
ส่วนพัน
ไหนอยู่ตรงไหน เอาเอาโทรศัพท์
นะเราก็แทนค่า โมลมีค่าเท่ากับ หนึ่ง C ไม่รู้ V ปริมาตรก็คือ ห้าร้อย ส่วนด้วย หนึ่งพัน หนึ่งพัน ตัด ตัด อันนี้เหลือ สอง ดังนั้น C มีค่าเท่ากับ หนึ่ง คูณ สอง เท่ากับ สอง โมล ต่อลูกบาศก์เดซิเมตร
อ่าตาตาบอส
สมการการแตกตัวนะคะ อันนี้เราได้ความเข้มข้นของสารละลาย ครูลืมไปว่าเราต้องเขียนสมการการแตกตัวก่อน สมการการแตกตัวก็คือโซเดียมไฮดรอกไซด์จะแตกตัวได้เป็นโซเดียมไอออนบวกกับไฮดรอกไซด์ไอออน ข้อนี้ไฮดรอกไซด์ไอออนจะมีอยู่แค่หนึ่งโมลนะคะ เพราะว่าสารตั้งต้นมีแค่โมลเดียว สูตรอัตราส่วนก็คือเป็นหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่ง ดังนั้นเราได้ความเข้มข้นของโซเดียมไฮดรอกไซด์อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่ง ต่อไฮดรอกไซด์ไอออน เป็นหนึ่งต่อหนึ่ง ถ้าโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่เราหาได้เข้มข้นสอง
อ่าหลับตาอ่านตัวต่อไปอ่านว่า
โมลาร์ดังนั้นไฮดรอกไซด์ไอออนก็เข้มข้นสองโมลาร์เหมือนกันนะ ข้อนี้ตอบ ไฮดรอกไซด์ไอออนมีค่าเท่ากับสองโมล
อะไรอีก
ต่อลูกบาศก์เดซิเมตร
อ่ายูนิคอร์นอะไรอีก
เรียบร้อย ข้อที่สอง
อ่าอะไรอีก
ต่อมาข้อที่สาม อ่าข้อที่สาม
อ่าอะไรอีก อ่าตัวเขา
ในสารละลายปริมาตรสอง
ต่อไป
ลูกบาศก์เดซิเมตร มีกรด อ่า นี่เป็นกรดไนตริก ละลายอยู่ สองจุดห้าสอง กรัม จงหาความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออน อ่า อันดับแรกเราต้องไม่ลืมก็คือเขียนสมการการแตกตัวก่อน
ต่อไป
เอช เอ็น โอ สาม บวกน้ำ จะแตกตัวได้เป็นไฮโดรเนียมไอออน กับไนเตรตไอออนนะคะ อัตราส่วนเมื่อดุลสมการเสร็จเรียบร้อย อัตราส่วนเป็นหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่ง แล้วก็ต่อหนึ่ง อ๋อ น้ำไม่มี ทีนี้ข้อนี้เขาให้มาก็คือปริมาตร ปริมาตรก็คือตัว V อันนี้มีสาร มีกรดไนตริกละลายอยู่ สองจุดห้าสอง กรัม อ่า กรัมก็คือตัว G ให้หาความเข้มข้นก็คือตัว C อ่า ทำยังไงเราจะหาได้ไม่มีโมลนะคะ อันดับแรกเราสังเกตว่าหน่วยเป็นกรัม ให้เราเปลี่ยนจากกรัมให้เป็นโมล แล้วค่อยมาหาความเข้มข้นในหน่วยโมลาร์ อ่า หาโมลก่อน โมลเท่ากับ G ส่วน M อ่า G G ก็คือ สองจุดห้าสอง หาร M M ตัวนี้ก็คือมวลโมเลกุลนะคะ มวลโมเลกุล เรามาหามวลโมเลกุลของกรดไนตริก เขาให้เลขมวลอะตอมมาก็คือ เอช หนึ่ง เอ็น สิบสี่ โอ สิบหก ข้อนี้ O มีสามตัว สิบหกคูณสามเท่ากับ สี่สิบแปด N สิบสี่ ไฮโดรเจน หนึ่ง อ่า รวมกันทั้งหมด สี่ ห้า หก
แต่ว่าเขาเขาต้องไปปรับให้หน้าหนึ่งด้วย
หกสิบสามดังนั้นมวลโมเลกุลมีค่าเท่ากับ หกสิบสาม
ไอ้ตัวต่อไป
หารกันออกมา สองจุดห้าสอง
ต่อไป มา
หาร หกสิบสาม มีค่าเท่ากับ สองจุดห้าสอง หาร หกสิบสาม
คำชี้แจงบอกว่าไง
จะได้เท่ากับ ศูนย์จุด ศูนย์จุดศูนย์สี่ อ่า ศูนย์จุดศูนย์สี่ โมล อันนี้ได้โมลมาแล้ว ทีนี้ให้เราเปลี่ยนจากหน่วยโมลให้เป็นความเข้มข้นก็คือให้เป็น C อ่า เปลี่ยนได้จากโมลเท่ากับ ซี วี อันนี้ต้องส่วนพันไหม ไม่ต้อง เพราะว่าความเข้มข้นมีหน่วยเป็นลูกบาศก์เดซิเมตรอยู่แล้วนะคะ เราก็แทนค่าเลย โมล ศูนย์จุดศูนย์สี่ C เราไม่รู้ V ปริมาตรก็คือ สอง ลูกบาศก์เดซิเมตร อ่า ย้ายข้าง C มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สี่ หาร สอง เท่ากับ
ยอผู้หญิงแทนตัวอะไรลูก
ศูนย์จุดศูนย์สอง โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตร
ไม่ใช่ยอผู้หญิงมาแทนแม่สะกดยอผู้หญิงมันแทนตัวอะไร
นะ ข้อนี้ ความเข้มข้นของกรดไนตริกนะเรารู้แล้ว
นอหนู
กรดไนตริก
ใช่ไหมนอหนูใช่ไหม
ต่อความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออน
อ่ามาแทนสะกดปุ๊บอ่านว่าอะไร
มีค่าเป็น หนึ่ง ต่อ หนึ่ง ถ้ากรดไนตริกที่เราได้มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สอง โมลาร์ ดังนั้นไฮโดรเนียมไอออนก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สอง โมลาร์เช่นกัน เราก็จะได้คำตอบตอบความเข้มข้นของ ไฮโดรเนียมไอออนมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สองโมล
อา ยอยอยอผู้หญิงมาแทนนอนหนูบาบามาแทนอ่านว่ายออานอ
ต่อลูกบาศก์เดซิเมตร
อ่านว่าอะไร
เรียบร้อยนะคะ ต่อมาข้อสุดท้ายอ่ะข้อสุดท้ายแล้ว
รอเสือสระอานอหนูอ่านว่า
ปึ๊บผสมสารละลายกรดไนตริก ศูนย์จุดห้า โมล ปริมาตร ห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร กับกรดไฮโดรคลอริก ศูนย์จุดหนึ่ง โมล ปริมาตร หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร สารละลายผสมนี้จะมีความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนกี่โมลต่อลิตร หรือกี่โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรนั่นเองนะคะ อ่ะข้อนี้ เขาผสมสารละลายก็คือผสมกรดอ่ามีกรดอยู่สองตัว
สออายอผู้หญิงสออายอระฆัง
ดังนั้นอัตราส่วนในการแตกตัวก็คือเป็นหนึ่งต่อหนึ่งอยู่แล้ว ความเข้มข้นของกรดจะมีค่าเท่ากับความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออน ดังนั้นให้เราหาความเข้มข้นของกรดที่เกิดจากการผสมกรดสองตัวนี้ให้ได้ เราก็จะได้ความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนมาเลยนะคะ สูตรในกรณีที่มีกรดหลายตัวผสมกัน สูตรที่เราใช้ก็คือใช้สูตร C รวม V รวม เท่ากับ C หนึ่ง V หนึ่ง บวก C สอง V สอง นะ อ่า C รวมคือสิ่งที่เราต้องการหา V รวมก็คือปริมาตร ปริมาตรสองอันนี้รวมกันก็จะได้เป็นเท่ากับ สองร้อย
อ่านว่าอะไรลูก
เท่ากับ C หนึ่ง ก็คือความเข้มข้นแรก ศูนย์จุดห้า
ไม่เกี่ยวบอบาเท่าบาอ่านได้เองอาต้องไปบอกมีคำง่ายๆเอง
คูณปริมาตรห้าสิบ บวก
รออะกออ่านว่าอะไร
บวกกับ ศูนย์จุดหนึ่ง ความเข้มข้น อ่า ปริมาตร หนึ่งร้อยห้าสิบ อ่า เรียบร้อย ปึ๊บ C รวมมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้า คูณ ห้าสิบ
ทำไมตัวสะกดมันไม่เข้าไปอยู่ใน
ศูนย์จุดห้าคูณห้าสิบ ได้เท่ากับ
คำสะกดของเราอะบาบา
ยี่สิบห้า
สออะกออ่านว่าการออะกออ่านว่าละอย่างนี้เหรอ
บวก สิบห้า หาร สองร้อย
รออะกอลูกรออะกอกอไก่
ดังนั้น C รวมมีค่าเท่ากับ
กอไก่ด้วยต้องสะกดเข้าไปอีกอ่านว่าอะไร
ศูนย์จุดสอง โมล ต่อลูกบาศก์เดซิเมตร
ต้องละลูกกอไก่มันต้องเข้าไปด้วย
ทีนี้ความเข้มข้นของกรดกรดผสม
สะกดให้นะว่า
มีค่าเท่ากับ
สะกดตามหน่อย
อัตรา ต่อ ความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออน อัตราส่วนก็คือเป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะคะเพราะว่ากรดสองตัวนี้แตกตัวได้แค่ครั้งเดียว
เอออ่าน คน เพราะฉะนั้นต้องมีนอหนู
ดังนั้นอัตราส่วนเป็นหนึ่งต่อหนึ่ง
เข้าด้วย
ถ้าเราได้ความเข้มข้นของกรดที่ผสมกันแล้วเรียบร้อยก็คือ ศูนย์จุดสองโมลาร์
ต่อไปอ่านว่าอะไร
เราก็จะรู้ความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนก็คือเท่ากับ ศูนย์จุดสอง โมลาร์เท่ากัน
รักรักสะกดใหม่สิ
ตอบ ความเข้มข้นของไฮโดรเนียม ไอออน มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสอง
เออรออ่างรอรัก
โมล ต่อลูกบาศก์
คำนี้อ่านว่าสัญลักษณ์
เดซิเมตร อ่ะ อันนี้ก็เรียบร้อยนะคะสำหรับแบบฝึกหัดทั้งสี่ข้อ เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ